ร่อนหนังสือด่วนที่สุดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เต็มความจุเตือนท่วม ห้า จังหวัด สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามาตามอัปเดตสถานการณ์น้ำโดยเฉพาะที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีการแจ้งเตือนถึงการระบายน้ำเพิ่มเติมแจ้งจังหวัดที่อาจจะได้รับผลกระทบแล้วรายละเอียดรับฟังได้ในคลิปก่อนไปฟังรายละเอียดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีเต็มความจุจำเป็นต้องปล่อยน้ำเพื่อรองรับมวลน้ำก้อนใหญ่จากภาคเหนือเตือนห้าจังหวัดรับผลกระทบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าอิทธิพลของพายุฝนเตี้ยนหมู่ส่งผลให้มีฝนตกในปริมาณมากในหลายพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีโดยเฉพาะพื้นที่ตอนบนของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทำให้มีปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เต็มความจุของอ่างแล้วล่าสุดกรมชลประทานจึงต้องปรับเพิ่มการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักเพื่อความมั่นคงของตัวเขื่อนและรองรับมวลน้ำที่จะมาอีกจำนวนมากนายอภิรักษ์ศรีกุลวงศ์ผอ.โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักชลสิทธิ์กล่าวว่าสำหรับสถานการณ์น้ำที่เขื่อนชลสิทธิ์ล่าสุดเช้าวันนี้มีปริมาณน้ำในเขื่อนที่ เก้าร้อยห้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสองเจ็ด ของความจุที่ เก้าร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรโดยยังมีมวลน้ำเหนือไหลลงเขื่อนอยู่ที่ สองร้อยเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันซึ่งเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ต้องเปิดประตูระบายน้ำ ห้า บานปรับเพิ่มการระบายน้ำลงท้ายเขื่อนเฉลี่ย ห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบันมีน้ำเหนือไหลลงตัวเขื่อนในปริมาณมากและยังคงต้องระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อย่างต่อเนื่อง ด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยออกหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัด ห้า จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี และนนทบุรีให้เฝ้าระวังสถานการณ์เตรียมรับผลกระทบจากการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนื่องจากช่วงที่ผ่านมามีปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เต็มความจุของอ่างกรมชลประทานจึงมีความจำเป็นต้องเพิ่มการระบายน้ำซึ่งจะส่งผลให้พื้นที่ริมแม่น้ำป่าสักตั้งแต่ท้ายเขื่อนพระรามหกในชุมชนนอกคันกั้นน้ำบริเวณวัดสตืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นประมาณ สองถึง สองจุดห้า เมตร ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากไทยรัฐทีวีข่าวสดออนไลน์นะครับและนี่ก็เป็นการประกาศเตือนจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ถึง ห้า จังหวัดที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการเร่งระบายน้ำเพิ่มออกจากเขื่อนเพื่อรองรับมวลน้ำที่ยังเข้ามาอีกมากสำหรับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ